สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับซานต้ากวินนะคะ ก็ชุดก็แดงนะคะ รถก็แดงนะคะ น้องเป็นคนที่ชอบอะไรที่สีแดงๆนะคะ จะได้มีแรงเดินว่าไปนะคะ วันนี้น้องขออนุญาตแม่นะคะ ออกมาเที่ยวนอกบ้านนะคะ ขอไปพบเจอกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ได้ขี่รถออกมาน้องก็มีความสุขนะคะ แม่เห็นน้องมีความสุขแม่ก็มีความสุขไปด้วยนะคะ ส่วนแม่ก็ตามระเบียบนะคะ ก็มีหน้าที่เฝ้า เพราะน้องจะกลัวอุบัติเหตุบ้างนะคะ กลัวรถจับเด็กบ้างนะคะ เพราะว่าเส้นทางในหมู่บ้านนั้นก็จะมีรถจักรยานยนต์ รถยนต์นะคะ วิ่งสวนกันไปมานะคะ ส่วนน้องนะคะ ถ้าไม่มีคนเฝ้าน้องก็จะไม่ยอมออกมานะคะ แต่ทุกครั้งนะคะที่ออกมาก็ต้องไปเรียกแม่นะคะ มาเฝ้าตามระเบียบค่ะ แม่ก็ต้องวางมือจากทุกอย่างเพื่อที่จะมาเฝ้าน้องนะคะ สุดท้ายก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ติดตามน้องเยอะๆนะคะ แม่ก็จะมาลงคลิปของน้องเรื่อยๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ